สวัสดีค่ะ พบกับคุณครู อำนวยแสงสว่างหรือคุณครูโปนะคะ ในวิชาภาษาไทยเหมือนเดิม วันนี้เรามาต่อในเรื่อง อะไรคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะ สระในภาษาไทย ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องสระ อา สระอา เขียนไว้ที่ไหนของพยัญชนะคะ สระอากออา กาขออา ขา นออานา เขียนไว้ข้างๆพยัญชนะ แล้ววันนี้ล่ะ เราจะมา เรียนสระอะไรกันดี นะคะ ดออี ดี ปออี ปี สออี สี เราจะเรียนสระอะไรคะ รู้หรือยัง สระอีค่ะ สระอีไหน สระอีหน้าตาเป็นยังไง เรามาดูหน้าตาสระอีสิ อยู่ตรงไหนคะ สระอีตรงไหนเอ่ย นี่ไง สระอี ออี อี สระอีจะเขียนไว้ที่ข้าง บนของพยัญชนะไทยนะคะ อันขีดขีดนี่คือแทนสัญลักษณ์ของพยัญชนะนะคะ สระอาอยู่ข้างพยัญชนะ สระอีเนี่ยก็จะอยู่บนพยัญชนะไทย นะคะ สระอีจะเขียนไว้บนพยัญชนะไทยมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เขียนแบบนี้นะคะ ขีดมีขีดเดี่ยวนะคะ อ้าว ปออี ปี ดออี ดี ทออี ที มออี มี รออี รี สออี สี ซ้ำหรือยัง ยังนะคะ อ้าว อะไรอีกล่ะคำที่มีสระอี คิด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 คำที่มีสระอี ยออี ยี วออี วี เหล่านี้นะคะ คือตัวอย่างของคำที่มีสระอี ดออี ดี เราจะเขียนไว้ข้างบน นะคะ แล้วบางคนนึกไม่ออกคุณครูขาสระอีมันเป็นหน้าตายังไงคุณครูพูดมายังนึกไม่ออกเลย ไม่เป็นไรค่ะลูก หยิบหนังสือเรียนของเราขึ้นมาเหมือนเดิม อันนี้คือกุญแจสำคัญของเราในการเรียนวิชาภาษาไทย ถ้านึกไม่ออกหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามจะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยสระอี นะคะ จะเห็นรูปร่างหน้าตาของสระอีได้ชัดเจนเลย เขียนเห็นวิธีการเขียนที่ถูกต้อง และก็เห็นตัวอย่างคำของ คำที่ผสมด้วยสระอีนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านมาในหน้าที่ ยี่สิบเก้า จะมีคำที่ผสมด้วยสระอีเยอะมาก เช่น ดออีดี ตออีตี ปออีปี ผออี ผี สออี สี จะมีตัวอย่างคำผสมด้วยสระอี ให้นักเรียนฝึกอ่าน อย่าลืมไปฝึกอ่านมานะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า คำที่ผสมด้วยสระอีในหนังสือเรียนภาษาไทย สำหรับวันนี้นะคะ การบ้าน ง่ายๆ ครูโปไม่คิดให้ ครูโปให้พวกเราคิดเอง คิดอะไรคะ คิดอะไรคะครูโปขา โอเค ให้นักเรียน หาคำที่ผสมด้วยสระอี มา สิบคำ เมื่อเราได้คำที่ผสมด้วยสระอีมาแล้วทั้งหมดจำนวนกี่คำนะคะ สิบคำค่ะ เมื่อเราได้มาสิบคำแล้ว เราจะ นำคำเหล่านั้นมาทำยังไงในการบ้านของเรา เรามาดูกันเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมลอกโจทย์นะคะ หาคำที่มีสระอีมาสิบคำ พอลอกโจทย์เรียบร้อยแล้วก็เขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทบทวนเลขไทยโดยการ ฝึกเขียนให้สวยงามหน้าเส้นแดงเหมือนเดิมนะคะ ตามระเบียบก่อนเขียนงานอย่าลืมเว้นช่องหลังเส้นแดงหนึ่งช่องดอ อี ดี เว้นเท่ากับเว้นแล้วก็ดอขีด อี ดอ อี ดี สอ อี สี เท่ากับสอ อี สี อันนี้คือรูปแบบการเขียนแจกรูปคำนะคะ ก็ให้นักเรียนไปหามาเพิ่มอีกกี่คำคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ดูแล้วสองคำ จากสิบคำก็จะเหลืออีกแปดคำ ให้นักเรียนไปหาคำที่มีสระอีมาเพิ่มอีกแปดคำก็จะครบสิบพอดี แล้วก็เขียนแจกรูปคำตามตัวอย่างข้างบนเลย เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลปหนึ่งทับ อะไรใส่มาให้ชัดเจน เห็นรูปแบบการทำแล้วยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทำการบ้านเรื่องคำที่ผสมด้วยสระอีมา และก็อย่าลืมไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอีจากหนังสือเรียนภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่สามคำที่ผสมด้วยสระอีนะคะอ่านให้คล่องเขียนให้ได้แล้วอย่าลืมถ่ายรูปการบ้านส่งมาในรายระดับห้องเรียนก็ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกการเช็คงานของคุณครูนะคะ ส่งมาในไลน์ของห้องเรียนก็ได้ หรือจะส่งซ้ำมาในไลน์รวมสายชั้นป หนึ่ง ก็ได้ แต่อย่าลืมทำการบ้านแล้วถ่ายรูปส่งมานะคะ สำหรับวันนี้สระอีของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้ครั้งต่อไป เราจะเรียนสระอะไรค่อยมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องสระในภาษาไทย สวัสดีค่ะ